ศาลออกหมายจับนายทัตเทพเรืองประภัยกิจเสรีหรือฟอร์ดในข้อหาทำความผิดมาตรา 112 นะคะแต่ว่ามีรายงานท่ามกลางกระแสข่าวว่าเขาหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วค่ะ วันนี้พนักงานอัยการนัดแนวร่วมกลุ่มราษฎรที่ประกอบด้วยนางสาวภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหรือไมค์นางสาวจุฑาทิพย์สิริขันธ์นายทัตเทพเรืองประภัยกิจเสรีนายชนินวงศรีและนายเกียรติชัยตั้งพรพันธ์ให้มาฟังคำสั่งคดีที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหามาตรา 112 และฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินจากการชุมนุมที่แยกเกียรติกายและมีการปราศัยพาดพิงสถาบันเมื่อวันที่ 24 กันยายนผู้ต้องหามาพบอัยการยกเว้นนายทัตเทพ ผู้สื่อข่าวสอบถามนางสาวจุฑาทิพย์ถึงกระแสข่าวที่ว่านายทัตเทพหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วนางสาวจุฑาทิพย์บอกว่าไม่ทราบให้รอสอบถามเจ้าหน้าที่ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางโพเปิดเผยว่าเตรียมขอศาลออกหมายจับนายทัตเทพมาฟังคำสั่งคดี อัยการนัดฟังคำสั่งคดีนี้ในวันที่ 21 พฤษภาคมเวลา 10 นาฬิกา ที่ศาลอาญาหลังศาลไต่สวนคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนายปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้ ต่อเนื่องมา 2 วันนายนรเศรษฐ์นาหนองตูมทนายความเปิดเผยว่าศาลนัดฟังคำสั่งวันพรุ่งนี้โดยแสดงความมั่นใจว่านายปิยรัตน์จะได้ประกันตัวหรือให้ปล่อยตัวชั่วคราว